ไปค่ะหาคู่กันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาต่อกันในเรื่อง อยากมีสามีฝรั่ง อยากไปอยู่ต่างประเทศ จะต้องทำยังไง จะไปได้ยังไงนะคะทีนี้ถ้าอยากมีสามีฝรั่ง จะหายังไง จะไปค้นหาที่ไหนเจอนะคะ คำที่ได้ยินเป็นประจำที่พูดประจำเลยจากคนรอบข้างหรือคนที่รู้จักกันหรือหลายๆคนที่บอกบอกกันมา หาผัวให้แน่ หาผัวฝรั่งให้แน่เอารวยๆเด้อ <laughs> นะคะ <laughs> จะไปงมที่ไหนคะ มันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรนะคะ หลายคนที่เขาอยู่ที่นี่เขาจะพูดว่า ถ้าหาได้ผัวรวยปานนั้นคอยก็หาเอาเองเหรอตัว <laughs> นี่นะคะคือคำตอบที่คุณจะได้ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะอ้าวการมาหาบางคนนะคะ ทำ วีซ่ามาเยี่ยมมาเยี่ยมญาติ นะคะทำวีซ่ามาเยี่ยมญาติที่เยอรมันอ่ะพูดพูดเรื่องเยอรมันเลยค่ะ ทำวีซ่ามาเยี่ยมญาติที่ประเทศเยอรมนี เสร็จแล้วญาติก็ลงโฆษณาให้ โฆษณาหนังสือพิมพ์โฆษณาตามเว็บไซต์นะคะลงโฆษณาให้ แล้วก็นัดเจอกับผู้ชายนัดออกเดทกัน นะคะ นัดเจอกันนัดดื่มกาแฟนัดทานข้าวนัดคุยกันนะคะถ้าชอบเอาลองไปอยู่ด้วยกันดีไหม ใช้ชีวิตร่วมกันสักระยะหนึ่งช่วงที่คุณอยู่ที่เยอรมัน นะคะก็ไปใช้ชีวิตร่วมกันถ้ามันไม่โอเคก็ไปคนละทาง ถ้าโอเคถ้าอยู่กันได้ถ้าศึกษานิสัยใจคอกันแล้วน่าจะเข้ากันได้ ก็สานต่อกันไป นะคะเมื่อผู้หญิงกลับเมืองไทยไปแล้วผู้ชายก็จะสานต่อโดยการวางแผนว่าให้ผู้หญิงไปเรียนภาษาเยอรมันเตรียมตัวที่จะมาแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะในขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าไม่โอเคก็คือแยกกันไป นะคะคือจะอยู่ประมาณนี้ นี่คือการที่ตัวเป็นๆมาหาเองที่ประเทศเยอรมนี แต่ถ้าเราไม่ได้มาล่ะคะ ถ้าเราอยู่เมืองไทยล่ะเราทำยังไง นะคะ ปัจจุบันนี้มีหลายช่องทางค่ะ ที่จะหาคู่นะคะ online dating มีเยอะแยะ dating app มีเยอะแยะ นะคะมากมายก่ายกอง ผู้ชายที่เยอะที่สุด <laughs> ถ้าอยากหาผู้ชายต่างชาติ ถ้า ที่ถ้าเราอยากหาผู้ชายต่างชาติ ที่มีผู้ชายเยอะที่สุดคือในโลกออนไลน์ ในเว็บ ในเว็บไซต์หาคู่ในแอปหาคู่ มีทั้งแบบเสียเงินและไม่เสียเงินแบบฟรี dating ออนไลน์หรือฟรีแอปออน dating อะไรเงี้ยมีเยอะนะคะ หลายคนบอกว่าโอ๊ย หาคู่ออนไลน์หาคู่ในแอปก็เจอแต่สแกมเมอร์ เล่นออนไลน์เล่นเอ่อเราอยู่ในโลกออนไลน์หาคู่นี้นะคะเราต้องฉลาดเล่นรู้เท่าทัน ต้องรู้เท่าทัน อย่าหลงอย่าละเมอเพ้อพกไปกับสิ่งนั้น เพราะว่าในโลกออนไลน์คือหนังการ์ตูน <laughs> มันอาจจะมาแล้วก็แวบหายไป นะคะ มันยังไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง ยังไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆอย่าเพิ่งไปเชื่อใจอย่าเพิ่งไปไว้ใจอะไรมากมาย หลายคนโดนหลอกเอาเงิน อ่ะคุยกับผู้ชายไปสักพักหนึ่งผู้ชายบอกว่าเนี่ยฉันจะส่งเงินมาให้นะเอ่อเท่านั้นเท่านี้เอ่อจำนวนมากมายพอสมควรอยู่ อ่ะ อีกสี่ห้าวันต่อมามีคนโทรมาบอกว่าเนี่ย มีเงินส่งมาให้คุณนะมีของส่งมาให้คุณนะมีเงินด้วยคุณต้องแต่คุณต้องจ่ายภาษีเท่านั้นเท่านี้ <laughs> นะคะ คือ เยอะค่ะประเภทนี้ นะคะคือแค่ว่า คุณต้องจ่ายภาษีหรือฉันส่งเงินมาเยอะเลยให้คุณนะแต่ตอนนี้คุณต้องเอาเงินไปจ่ายภาษีก่อนเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องรู้นะคะว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องจริง ทุกวันนี้มันทันสมัยจะตายธนาคารออนไลน์ก็มีถ้ามันจะให้เงินนะคะมันก็โอนเข้าธนาคารเราเลยวันเดียวก็ได้เงินแล้ว หรือห้านาทีสิบนาทีก็ได้เงินแล้วถ้าจะโอนให้จริงๆหรือส่ง Western Union อะไรอย่างเงี้ยคือมีการส่งเงินหลากหลายวิธีทุกวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นในโลกออนไลน์เนี่ยมันยังเป็นโลกแห่งความฝันอยู่ เป็นหนังการ์ตูนอยู่มันยังไม่ใช่เรื่องจริงแต่ถามว่ามีคนจริงๆไหม มีคนที่หาคู่จริงๆไหมมีคนเจอจริงๆมาแล้วไหมมี คนดีก็เยอะนะคะคนอยากได้เมียต่างชาติจริงๆก็เยอะ ไม่ใช่เฉพาะคนมาโกหกหลอกลวง เพราะฉะนั้น แนวทางการหาคู่เนี่ยคือหาคู่ออนไลน์เนี่ย มีโอกาสที่สุด แต่ ขอให้คุณตั้งใจ ขอให้คุณตั้งมั่นให้มีความอดทนในการหา นะคะเปิดไปหลายๆเว็บไซต์ เว็บไซต์ไหนที่มันฟรี แอปไหนที่มันฟรีเข้าไปเลยค่ะเข้าไปแล้วก็หมั่นออนไลน์ มันไปอ่านนะคะ มันไปอ่านไอ้โปรไฟล์ของผู้ชาย เยอะๆมันส่งความสนใจมันส่งข้อความไปหาเขาบ่อยๆคือเล่นทุกวันเล่นบ่อยๆเล่นเยอะๆและวันนั้นล่ะคุณจะประสบความสำเร็จ เล่นจนรู้ว่านี่มันมาแบบนี้คือสแกมเมอร์นะ มันมาแบบนี้คือคนจริงนะอย่างเงี้ยเล่นให้รู้ นะคะเล่นให้รู้จริงๆ เพราะฉะนั้นการหาคู่ นะคะ ก็ ใน dating ออนไลน์เนี่ยก็มีโอกาสมากเช่นเดียวกัน นะคะหลายๆคู่หลายๆคนเขาก็ได้เจอกันใน dating ออนไลน์ นะคะ อ่ะอีกวิธีหนึ่ง ไป อยู่ตามเมืองท่องเที่ยวบางคนอาจจะไปอยู่ร้านนวดอาจจะไปทำงานร้านอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ แล้วแต่โอกาสของใครของเรานะคะ ก็มีโอกาสไปเจอ นะคะแต่ถามว่า <laughs> บางคนนะคะ บางคนบอกว่า อาจจะอ่านนิยายมากอาจจะดูหนังมากไหมคะ เดินไปเดินไปแล้วไปชนกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้น โอกาสอาจจะน้อยนะคะโอกาสอาจจะน้อยมาก อาจจะมีแต่น้อยนะคะ <laughs> ไปค่ะหาคู่กันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ